สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะผมวันนี้ก็จะมาทำนายดวงชะตาการงานการเงินและก็ความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่ปี 2564 เป็นต้นไปนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรนะครับก็สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับและนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับก็พูดทุกคลิปเลยนะครับก็มาเริ่มดูดวงชะตาการงานการเงินความรักของชาวราศีธนูในปี 2564 ดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกนะผมไพ่ขึ้นมาว่า2ถ้วยหรือ Two of Cups เข้ามาชะตาของช่วงของชาวราศีธนูหลายท่านในช่วงของปี 2564 เนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า Two of Cups เข้ามาใครก็ตามที่เกิดมีความรักอยากจะเจอความรักใหม่ๆอยากจะรับการฟื้นฟูความสัมพันธ์หรือการที่เหมือนกับพบเจอเนื้อคู่พบเจอความรักที่มันดีๆเข้ามาเนี่ยไพ่ Two of Cups บอกว่าเป็นภาพของผู้ชายผู้หญิงเห็นไหมครับเขายืนคู่กันแล้วเหมือนกับต่างฝ่ายต่างแลกเปลี่ยนความรู้สึกแต่ฝ่ายต่างยื่นแก้วให้แก่กันแล้วเหมือนกับแลกเปลี่ยนกันอะรู้สึกไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นไพ่ Two of Cups ในที่นี้เนี่ยมาบอกว่าชาวราศีธนูท่านเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องของความรักเลยโดดเด่นเรื่องของความรักเนื้อคู่พบเจอคนรักที่ถูกใจพบเจอความรักที่เหมือนกับต่างฝ่ายต่างเจอหน้ากันต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่ามันเจอหน้ากันมันคุยกันแล้วมันเข้าใจกันได้มันสื่อไปทั้งหัวใจเลยเพราะฉะนั้นไพ่ Two of Cups ไปถึงว่าเหมือนกับการที่เยียวยาปีแห่งการเยียวยาปีแห่งการเริ่มต้นความรักใครที่ท้อคนรักเนี่ยก็ไพ่ขึ้นมาว่าเครื่องหมายแห่งการรักษาเห็นไหมครับเป็นเครื่องหมายแห่งการรักษาการฮิลการฟื้นฟูก็มีโอกาสกลับมาคืนดีกันคนเก่าอาจจะกลับมาวนเวียนคนเก่าอาจจะเหมือนกับกลับมาพูดคุยกลับมาติดต่อกลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์กันหรือว่ากลับมาทักทายแล้วนั่นเอง หรือคุณสองคนเนี่ยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องรักษาต้องพูดคุยต้องติดต่อกันอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ Two of Cups เป็นเรื่องว่าความรักของชาวราศีธนูหลายๆท่านเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องของการที่การกลับมาเยียวยาการกลับมาฟื้นฟูการกลับมาเหมือนกับชุ่มกระชวยหัวใจนะครับผมให้เราเหมือนกับมีการที่เหมือนกับได้ฮิวหัวใจตัวเองขึ้นมาบ้างได้เริ่มรู้สึกมีความสุขบ้างนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ Two of Cups เป็นเรื่องว่าอาจจะพบเจอคนที่ถูกใจพบเจอคนรักที่เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การสานสัมพันธ์การพบเจอคนถูกใจการพบเจอคนที่เหมือนกับรู้สึกไปถึงกันพบเจอความรักใหม่ๆเข้ามานะครับไพ่ขึ้นมาว่าอะไรขึ้นมาว่า The Star เข้ามาด้วยนะครับ The Star ที่นี่กับไพ่ Two of Cups เนี่ยเหมือนกับคุณพบเจอคนที่ถูกใจคุณเลยนะเหมือนกับว่าเราเห็นหน้าเขารู้สึกว่าคนนี้มันคือคนที่ใช่อ่ะเห็นหน้าเขารู้สึกเหมือนกับมันแค่เจอหน้าเขาแค่มองหน้าเขาเนี่ยก็มีความสุขก็ยิ้มก็อบอุ่นไปทั้งหัวใจแล้วเพราะฉะนั้นไพ่สองถ้วยบอกว่าแค่เพียงสบตาแค่เพียงมองหน้าเขาแค่นี้เราก็รู้แล้วว่าเรารู้สึกไงกับเขาเรารู้แล้วว่าคนคนนี้แหละคือคนที่เราตามหาคนคนนี้แหละคือคนที่เหมือนกับต่างฝ่ายต่างตามหากันน่ะเพราะฉะนั้น Two of Cups ไปว่ามันเหมือนกับผู้ชายผู้หญิงที่ต่างฝ่ายต่างเดินมาเจอกันต่างฝ่ายต่างมาพบเจอกันนะคุณสองคนต้องรู้สึกไปด้วยกันนั่นเองมีเกณฑ์พบเจอคนแบบนี้แหละพบเจอความรักที่เป็นแบบนี้หรือคู่รักที่เป็นแบบนี้แหละและไพ่ The Star คือเหมือนกับอะไรใครที่เคยอกหักเสียใจผิดหวังหรือโสดมานานแล้วเนี่ยปีนี้เป็นปีแห่งการ The Star การฟื้นฟูการกลับมาฮิวตัวเองกลับมาเยียวยาตัวเองกลับมาให้ความหวังตัวเองกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งใครผิดหวังใครอกหักใครเสียใจไพ่บอกว่า The Star เข้ามาเป็นปีที่เหมือนกับควรให้โอกาสตัวเองแล้วควรเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆควรเหมือนกับเดินตามดวงดาวเดินตามแสงสว่างอาจจะพบเจอคนที่ได้มีเสน่ห์คุณอาจจะเหมือนกับปรับปรุงตัวเองได้ดีขึ้นช่วงของปีแห่งการมีเสน่ห์ช่วงของการเปลี่ยนกับปีมีแห่งการชื่อเสียงนะครับผมปีแห่งการที่เหมือนกับใครที่เหมือนกับทำงานวงการบันเทิงเนี่ยก็จะเหมือนกับ โดดเด่นนะครับมีคิวงานเยอะมีการที่เหมือนกับออกอีเวนต์มีคนเข้ามาจีบเข้ามาจ้างงานเยอะนะครับไพ่ The Star บอกว่าช่วงนี้ของชาวราศีธนูหลายท่านก็จะโดดเด่นเรื่องของการที่จะไปเสริมสวยบำรุงตัวเองดูแลตัวเองหน้าตามีเสน่ห์เข้ามาดึงดูดใครหลายคนเลยนั่นเองนะครับเพียงแค่มองหน้าเขาเนี่ยเพียงแค่เขามาเจอหน้าเราเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างรู้สึกชอบเราแล้วต่างฝ่ายต่างรู้สึกเหมือนกับหลงเสน่ห์กันแล้วและไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า Wheel of the Year หรือ Wheel of Fortune ด้วยนะครับปีที่ผ่านมาชาวราศีธนูถามว่าความรักเป็นยังไงบ้างใครหลายคนอาจจะเหมือนกับ Wheel of the Year เข้ามานะครับปีที่ผ่านมาอาจจะเหมือนกับใครก็ตามอกหักเจ็บปวดเสียใจเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลของไพ่3ใบนี้นะครับใครอกหักเสียใจผิดหวังมีการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นแน่นอนแต่ใครถ้าเกิดถามว่าคนเก่าจะกลับมาไหมคนที่เคยทิ้งเราไปเราหวังว่าเขาจะกลับมาเนี่ยเขาจะกลับมาหรือเปล่าเป็นปีแห่งการสมหวังเป็นปีแห่งการรอคอยเป็นการที่เหมือนกับคุณการรอคอยของคุณมีความหมายแล้วคนเก่าจะกลับมาเยียวยากลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยกันให้ชุ่มชื่นหัวใจนั่นเองแต่ไม่รู้ว่ากลับมาในฐานะไหนนะเพราะไพ่ Two of Cups คือเหมือนกับโอเคอาจจะกลับมาพบเจอกันหรืออาจจะกลับมาเห็นหน้ากันทางสื่อออนไลน์ทางโซเชียลหรืออาจจะกลับมาพูดคุยกับเราอีกทักทายเราทั่วๆไปให้เหมือนกับต่างฝ่ายต่างยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่หรือการรักษาความสัมพันธ์นั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ Wheel of the Year ใบนี้บอกว่า ถ้าเรื่องของความรักเนี่ยมันเหมือนกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมากกว่าหรือการที่เหมือนกับเราเปลี่ยนแปลงตัวเองปีแห่งการเหมือนกับใครที่โศกใครที่เหมือนกับโศกเศร้าใครที่เศร้าหมองใครที่เหมือนกับปีที่ผ่านมาเงียบเหงาไม่ค่อยมีเสน่ห์เนี่ยไพ่เป็นว่าเหมือนกับการลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกครั้งหนึ่งในการที่ดูแลหน้าตาดูแลตัวเองลดความอ้วนหรือทำศัลยกรรมหรือการทำหน้าตาตัวเองให้มีเสน่ห์แค่ไม่ต้องทำศัลยกรรมก็ได้นะคุณอาจจะหน้าตาดีอยู่แล้วก็ได้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีเสน่ห์มากขึ้นการเปลี่ยนแปลงให้เหมือนกับมีคุณค่ามากขึ้นจากผู้หญิงที่เหมือนกับใส่ชุดสีแดงอะอายขี้กลัวกลัวความรักกลัวความเจ็บปวดกลับกลายเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวพร้อมจะแต่งงานพร้อมจะสร้างครอบครัวแล้วเป็นปีแห่งการที่เหมือนกับการลุกขึ้นมายืนการลุกขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งปีแห่งการที่เหมือนกับเราพร้อมจะไปต่อแล้วส่วนเรื่องของการงานนะครับเป็นยังไงบ้างมาดูกันดีกว่านะครับไพ่ขึ้นมาว่าอัศวินถือดาบเข้ามานะครับการงานเดี๋ยวอัศวินถือดาบเข้ามากับไพ่ขึ้นมาว่า The Strength เข้ามานะครับปีนี้ชาวราศีธนูผมขอตอบตามตรงเลยว่าเป็นปีแห่งการที่ต้องพยายามนิดนึงเพราะอัศวินถือดาบบอกว่างานเนี่ยค่อนข้างจะหนักอยู่แล้วปีที่ผ่านมาก็เป็นการที่เหมือนกับเราทำงานหนักอะมาตลอดทั้งปีเลยอาจจะเหมือนกับพยายามทำงานเพื่อตัวเองให้เหมือนกับอยู่ตำแหน่งที่มากขึ้นทำงานให้เพื่อตัวเองให้เหมือนกับแข็งแกร่งก้าวหน้ามั่นคงมากขึ้นพยายามทำให้เหมือนกับเราสามารถมีชีวิตที่ดีได้อะเพราะฉะนั้นปีนี้ก็เช่นกันมันจะไม่ค่อยแตกต่างกับปีที่แล้วเท่าไหร่อาจจะต้องสู้มากขึ้นพยายาม present พยายามโปรโมตตัวเองใครที่อยากจะเข้ามหาลัยสอบเข้าสถานที่ต่างๆการเปลี่ยนงานต่างๆเนี่ยก็ต้องมีไพ่ The Strength เข้ามาพยายามเหมือนกับ โปรโมตตัวเองมากขึ้น The Strength คือเหมือนกับแข็งแกร่งการขยันมากขึ้นเป็น2เท่าการพยายามมากขึ้นการเหมือนกับสู้มากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ไปว่าเรื่องของการงานชาวราศีธนูต้องเหมือนกับพยายามสู้นิดนึงพยายามอดทนพยายามขยันนิดนึงพยายามเหมือนกับใครอยากจะเปิดร้านกิจการทำงานใหม่ๆเนี่ยต้องเหมือนกับพยายามลุกขึ้นมาสู้พยายามขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งจากที่เหมือนกับเราสู้อยู่แล้วนะต้องสู้อีกเป็น2เท่านั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นมาเนี่ยอัศวินถือดาบผมว่าถ้าเกิดถามว่าสู้แล้วเป็นยังไงบ้างใช่ครับมันอาจจะผ่านปัญหาไปได้ใครก็ตามมีปัญหาตลอดทั้งปีหรือว่าถามว่าปัญหามันมีให้แก้อีกไหมอาจจะมีปัญหาเข้ามาอีกเรื่องของการงานแต่ถามว่าแก้ได้ไหมอัศวินถือดาบ สามารถผ่านพ้นไปได้สามารถแก้ไปได้ขอเพียงแค่เราขยันขอเพียงแค่เราตั้งใจขอเพียงแค่เราทำในสิ่งที่ควรนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่การงานของชาวราศีธนูท่านเนี่ยผมอยากแนะนำว่าทำให้มันดีที่สุดทำในสิ่งที่ควรทำเท่าที่เราไหวทำให้มันเต็มที่ก็พอแล้วผลที่ออกมาเนี่ยอัศวินถือดาบออกมายังไงก็ตามมันคือสิ่งที่เหมือนกับคุณทำเต็มที่แล้วคุณทำดีที่สุดแล้วเนี่ยผลออกมาต่อให้มันดีหรือร้ายเนี่ยมันก็ยังเหมือนกับมันดีกว่าที่มันไม่ทำอะไรเลยดีกว่าที่ไม่ทำไม่อยู่เฉยๆนิ่งๆหรือไม่อดทนหรือไม่แข็งแกร่งหรือไม่ยอมสู้กับมันนั่นเองเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าการงานจะเหมือนกับรู้สึกว่ามันต้องทุ่มเทต้องพยายามต่อสู้เนี่ยต้องอดทนต้องพยายามขึ้นเป็น2เท่าเนี่ยเพื่อความเจริญก้าวหน้าขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาถามว่าเป็นยังไงบ้างใครที่อยากจะสอบราชการใครที่จะเหมือนกับเป็นตำรวจทหารหรืออาจจะเหมือนกับสอบเข้าสถานที่ต่างๆสอบเข้าสถานที่ทำงานต่างๆนะครับผมสอบเข้ามหาลัยน้องๆหนูๆนะครับไพ่ The Chariot บอกว่ามีเกณฑ์สอบติดมีเกณฑ์สอบเข้ามีเกณฑ์ที่เหมือนกับเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะเพราะนี่คือการดูดวงทั่วๆไปแต่สำหรับทุกคนเนี่ยถ้าใครเป็นคนที่มุ่งมั่นขยันตั้งใจอ่านหนังสือไม่ใช่ว่าอ่านแบบเท่าเดียวต้องอ่านเป็น2เท่าจากที่เราเคยอ่านมาอ่านทบทวนเป็นอย่างที่เคยทบทวนแค่รอบเดียวก็จบเนี่ยขอทบทวนอีกสัก2รอบเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่า The Strength เข้ามากับ The Chariot เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดใครอยากจะสอบเข้าสถานที่ต่างๆสอบเข้ามหาลัยเนี่ยก็มีไพ่ขึ้นมาว่า The Chariot มีโอกาสสำเร็จมีโอกาสก้าวหน้าเรื่องของการงานมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ Strength บอกว่าต้องพยายามทำงานต้องพยายามตั้งใจ present ตัวเองมากขึ้นเป็น2เท่าพยายามเหมือนกับโปรโมตตัวเองให้เราเห็นเหมือนกับคุณภาพในการทำงานคุณภาพในการเรียนคุณภาพในการอ่านหนังสือในการที่เหมือนกับขยันมากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ The Chariot บอกว่า ชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยในปี2564เนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะเหมือนกับประสบความสำเร็จมีโอกาสที่ก้าวหน้ามีโอกาสที่ทำในสิ่งคุณต้องการมีโอกาสที่จะเหมือนกับไปสู่เป้าหมายใครอยากจะ move on เรื่องของความรักใครอยากจะ move on เรื่องของการงานการเงินเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า The Chariot เข้ามามีโอกาสสมหวังสมปรารถนาสมตั้งใจเลยเพราะไพ่ของการเงินเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า Ten of Pentacles เข้ามาด้วยคือไพ่ของ10เหรียญเข้ามาการเงินของชาวราศีธนูหลายท่านค่อนข้างจะเหมือนกับ10เหรียญนะครับใครที่อยากจะเหมือนกับซื้อบ้านซื้อรถหรือมีการผ่อนบ้านผ่อนรถถามว่าปีนี้ผ่านไปด้วยดีไหมแน่นอนครับไพ่10เหรียญอาจจะเป็นหนี้แหละแต่ก็มีไพ่ขึ้นมาว่า10เหรียญเห็นไหมครับมันมั่นคงมันได้ซื้อสิ่งของอ่ะได้ซื้อบ้านได้ซื้อคอนโดได้ผ่อนบ้านผ่อนคอนโดแล้วเหมือนกับมันเป็นของเราเนี่ยถือเป็นปีแห่งการที่เปลี่ยนแปลงที่ดีเลยนะเป็นปีที่เหมือนกับตั้งใจที่ดีเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีเป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่ดีเลยเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่า The Star เข้ามากับ10เหรียญเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลคือปีแห่งการเริ่มต้นความหวังใหม่ๆปีแห่งการสร้างความฝันปีแห่งการสร้างสิ่งใหม่ๆปีแห่งการเหมือนกับเริ่มต้นใหม่ปีแห่งการที่เหมือนกับ move on ไปข้างหน้าการที่เหมือนกับพยายามไปหาสิ่งที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นไพ่ The Star กับ10เหรียญที่นี้บอกชาวราศีธนูหลายท่านว่าเป็นปีแห่งการที่เรากลับมามองหาความฝันกลับมาเริ่มวิ่งตามความฝันของตัวเองแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนั่นเองไพ่10เหรียญใบนี้บอกว่าจะเจอความ การเงินเนี่ยที่ค่อนข้างจะเหมือนกับค่อนข้างจะมั่นคงใครอยากจะออกรถซื้อบ้านค่อนข้างจะทำได้ในปีถัดไปนะครับถามว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าแปดถ้วยเข้ามามันเป็นช่วงของการที่ช่วงปลายปีช่วงของตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปถึงเดือน8เดือน9เดือน10เนี่ยไพ่8ถ้วย Eight of Cups เนี่ยมีเกณฑ์โยกย้ายไปหาสิ่งที่ดีมากขึ้นเพราะฉะนั้นเกิดมีไพ่8ถ้วยที่นี้เนี่ยชาวราศีธนูไม่ต้องกังวลนะว่าเราถูกย้ายนะเราต้องไปนู่นไปนี่นะเราต้องมีการเดินทางอีกแล้วนะไพ่ใบนี้ว่ามันเป็นการเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือมีการเหมือนกับพุ่งไปข้างหน้าที่ดีขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่ผมดูไปเนี่ยสำหรับชาวราศีธนูหลายท่านนะผมอยากจะให้คุณเนี่ยเหมือนกับอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันแย่ๆอะไรที่ทำงานแล้วมันเจ็บอะไรที่ทำงานรู้สึกเสียใจแล้วทำงานรู้สึกว่ามันเหงามันหดหู่มันทำแล้วมีความสุขมันทำให้เสียใจเงินน้อยเนี่ยนะครับไพ่ขึ้นมาว่าแปดถ้วยการเดินทางการเปลี่ยนแปลงการ move on ของชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยคือการที่เหมือนกับหลุดพ้นจากสิ่งที่มันแย่ๆเพื่อหาสิ่งที่ดีมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องเสียใจไปว่าเฮ้ยเราต้องไปที่นู่นนะเราต้องไปที่นี่นะเราต้องโยกย้ายนะเราต้องเหมือนกับเปลี่ยนงานนะไพ่แปดถ้วยไปทุกว่า move on จากความรักก็จะเจอความรักที่ดีขึ้น move on จากการงานการเงินก็จะเจอการงานการเงินที่ดีขึ้นหลุดพ้นนั่นเองนะครับแต่ใครถ้าถามว่าอยู่ต่อเรื่องการงานเป็นยังไงบ้างเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า The Strength เข้ามาเห็นไหมครับกับไพ่ขึ้นมาว่า เด็กถือดาบ การงานคุณก็สามารถอยู่ได้นะครับสามารถเหมือนกับมีปัญหาจุกจิกไหมเด็กถือดาบบอกว่ามีปัญหาให้แก้แหละเรื่องของความกังวลใจเรื่องของความเครียดเป็นนักแก้ปัญหาเรื่องของจุกจิกเล็กน้อยเรื่องของอารมณ์เพราะฉะนั้นเด็กถือดาบใบนี้บอกว่าอยากจะเตือนชาวราศีธนูหลายท่านว่าอยากจะเตือนนะว่าระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของการตัดสินใจรวดเร็วเรื่องของการใจร้อนเรื่องของการที่เหมือนกับทำอะไรเร็วเกินไปทำอะไรบุ่มผามทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดให้ดีก่อนเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าเตือนก่อนที่จะทำพยายามนิ่งๆพยายามเหมือนกับ The Strength เห็นไหมครับศึกษาเป็น2เท่าขยันขึ้นเป็น2เท่าตั้งใจขึ้นเป็น2เท่าพยายามขึ้นเป็น2เท่าอดทนให้มากขึ้นเป็น2เท่าแล้วมันจะมีสิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นสำหรับการเก่างานใหม่หรือเรื่องความรักเนี่ยอยากให้คุณเหมือนกับเด็กถือดาบพยายามคิดให้ดีก่อนทบทวนให้ดีก่อนอย่าตัดสินใจเร็วเกินไประวังเรื่องของการที่เรื่องของอารมณ์ความใจร้อนเรื่องของคนรักก็ด้วยความรักก็ด้วยเรื่องการมีปากเสียงนะครับเรื่องอารมณ์ร้อนเรื่องใจร้อนเนี่ยแหละระวังให้มากนะครับเรื่องของการตัดสินใจเร็วเกินไปก็ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยเป็นไพ่ขึ้นมาว่าสี่ถ้วยเข้ามานะครับสี่ถ้วยในที่นี้คือถามว่าสำหรับคนที่นิ่งๆล่ะ สำหรับคนที่อยู่เฉยๆล่ะเป็นยังไงบ้างไพ่ใบนี้บอกว่าสี่ถ้วยเห็นไหมครับผู้หญิงคนนึงนั่งกอดอกถ้าสำหรับใครที่เหมือนกับไม่ค่อยขวนขวายเนี่ยไม่ค่อยเหมือนกับพยายามเนี่ยผมขอตอบแล้วกันว่ามันก็จะไม่ต่างอะไรกับไพ่ Wheel of the Year เข้ามาเหมือนกับปีที่เป็นผ่านมาแหละเราก็จะคงอยู่ที่เดิมเหมือนกับไม่ได้มีการปรับปรุงอย่างที่ผมบอกหรอกนะเพราะฉะนั้นไพ่สี่ถ้วยคือการที่เกิดชาวสีธนูหลายท่านถามว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เห็นเป็นอย่างที่อาจารย์บอกเลยทำไมไม่เป็นอย่างที่หมอซองบอกเลยไพ่เป็นที่บอกสี่ถ้วยเข้ามาก็เพราะว่าคุณเหมือนกับไม่ได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองคุณอาจจะคิดว่าอยู่ตัวแล้วโอเคแล้วดีแล้วไม่เอาไปสิ่งใหม่ๆนะครับไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติมก็จะอยู่เหมือนกับปีที่มันผ่านมาเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นไพ่ Wheel of the Year กับไพ่สี่ถ้วยสำหรับคนที่ดีอยู่แล้วโอเคอยู่แล้วเนี่ยก็จะยังคงเดิมอยู่นะไม่ได้เหมือนกับแย่ลงไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่มากหรือรู้สึกเจ็บปวดเสียใจ นะครับแต่ไพ่สี่ถ้วยบอกว่ามันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไงมีโอกาสที่จะ move on ที่ดีขึ้นไงมีโอกาสที่เหมือนกับโยกย้ายหรือขยำอะไรเพิ่มเติมลุกขึ้นมายืนออกกำลังกายลุกขึ้นมายืนดูแลตัวเองมันก็จะดีขึ้นในส่วนของชีวิตตัวเองความรักการมีเสน่ห์นั่นเองลุกขึ้นมาหยิบจับอะไรก็ได้ค่อนข้างจะโอเคเลยแหละเดินไปเซเว่นก็ มีความสุขแล้วนะครับเดินไปเซเว่นก็มีคนจีบแล้วเดินไปเซเว่นก็ อาจจะมีชีวิตที่ดีแล้วก็ได้นะครับอย่าพยายามนิ่งๆอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆไม่ใช่ว่าอย่างที่ผมพูดนะไปเซเว่นแล้วเจองานใหม่ก็ไม่ใช่นะครับโอเคก็มาดูดวงของ ราศีธนูดีกว่าว่าระวังอะไรบ้างในปี2564นะครับในส่วนของไพ่4ใบนี้ไพ่ Hierophant นะผมไปกว่าไพ่2ถ้วยใบนี้เนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยผมขอแนะนำชาวราศีธนูหลายท่านว่าค่อยๆจะเหมือนกับ เจอความรักที่ดีเข้ามาจริงๆเจอเนื้อคู่เจอคนรักที่เหมือนกับเพียงสบตาเนี่ยความรักค่อนข้างจะเด่นนะครับ แต่ไพ่ Hierophant ในที่นี้เนี่ยมาบอกชาวราศีธนูหลายท่านว่าอยากให้คุณเนี่ยเอาประสบการณ์ความรักที่มันผ่านมาเนี่ยมาคอยบอกตัวเองค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษาว่ารักใครเนี่ยต้องเหมือนกับ อย่ารีบอย่าเด็กถือดาบอย่าใจร้อนอย่าใจเร็วเรื่องการงานการเงินด้วยนะครับ Hierophant คือเหมือนกับค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษาค่อยๆพัฒนาตนเองนะครับทั้งเรื่องการงานการเงินแล้วก็เรื่องความรักค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับคนที่เรารักนั่นเองรักกันก็เหมือนกับ มันเหมือนกับคนที่ไม่ต้องรีบอ่ะคนที่เหมือนกับเข้าใจนะว่ายุคนี้เหมือนกับยุค IT ยุคโซเชียลยุคอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะเร็วแต่ไพ่ขึ้นมาเด็กถือดาบกับไพ่ Hierophant น่ะมันเหมือนกับบางทีการใจเร็วมันไม่ได้ช่วยอะไรพยายามหยุดคิดพยายามเหมือนกับค่อยๆคุยเข้าใจกันก่อนนะครับรอให้มันเหมือนกับทุกหลายสิ่งหลายอย่างมันถึงเวลาที่เหมาะเจาะก่อนแล้วค่อยไปเจอความรักค่อยๆคบกันด้วยความรู้สึกที่มันดีงามจริงๆรู้จักใจจริงๆเข้าใจกันจริงๆเนี่ยแหละแล้วมันจะออกมาดีนั่นเองเรื่องความรักผมคิดว่าเด่นเรื่องการงานการเรียนรู้การศึกษาใหม่ๆเด่นการเรียนต่อก็เด่นการสอบเข้าการเป็นข้าราชการเนี่ยเด่นมากนะครับทหารตำรวจหมอทุกอย่างเลยเด่นมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมา The Hermit เข้ามาถามว่าไพ่ใบนี้คือเตือนอะไรมันเตือน The Hermit ไม่ใช่ทุกคนนะ The Hermit คือเหมือนกับโอเคแหละชาวราศีทุกท่านเนี่ยอาจจะมีโอกาสเข้ามาแต่เห็นไหมครับว่าเบื้องหลังของผู้ชายคนนี้มันมีเงาของดำๆอยู่ หลายๆคนก็ต้องผิดหวังหลายคนก็ต้องเจ็บปวดเสียใจร้องไห้เพราะฉะนั้นไพ่ The Hermit ใบนี้บอกว่าดูใครก็ดูนานๆทำอะไรตั้งใจทำอะไรเนี่ยก็ต้องทำให้มันนานๆเช่นการสอบเข้ามหาลัยการโยกย้ายการขยันทำงานการ move on เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคุณจะ move on เดือนนึงแล้วคุณเจอเลยนะต้องทำให้มันเหมือนกับ move on เป็นเสมอต้นเสมอปลาย move on เป็นเส้นตรงไม่ใช่ move on เป็นวงกลมกลับมานั่งพักกลับมาที่เดิมกลับมาเจ็บกลับมาเหมือนกับหมดแรงแล้วกลับมาไม่สู้ต่อแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ The Hermit บอกว่า ปีหน้าเท่านั้นนะครับมันจะดีขึ้นปีหน้าเหมือนกับเห็นแสงสว่างเข้ามาแต่เหมือนกับคุณต้องเดินนะไม่ใช่ว่าคุณอยู่เฉยๆไม่ใช่ว่าคุณเหมือนกับพ่ายแพ้เพราะฉะนั้น The Hermit เป็นที่บอกว่าโอกาสเนี่ยมันน้อยมากเลยสำหรับใครหลายคนที่คิดว่ามันจะมาถึงตัวคุณแต่โอกาสมันก็ยังอยู่นะในมือคุณเนี่ยแหละขอเพียงแค่คุณไขว่คว้าขอเพียงแค่คุณเหมือนกับตัดสินใจเดินต่อขอเพียงแค่คุณไม่อยู่ที่เดิมเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีแห่งการเดินไปข้างหน้าการเคลื่อนไหวการไปเจอสิ่งที่ดีมองหาแสงสว่างด้วยตัวของเราเองทำด้วยตัวเองเนี่ยแหละนะครับไม่ต้องไปหวังพึ่งใครถามว่ามีดวงอุปถัมภ์ไหมเนี่ย The Star เข้ามานะครับแล้วก็มีดวงอุปถัมภ์ไหมก็คงจะมีเรื่องของการเมตตากรุณาแหละจากคนที่รักจากคนที่มีเสน่ห์แต่ถ้าเกิดถามว่ามีผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์ไหม ก็ยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับก็ดูตามไพ่นะไพ่ใบต่อมาแล้วผมขึ้นมาว่าไพ่ The Judgment เข้ามาด้วยนะครับผมขอตอบเลยว่า The Judgment เนี่ยค่อนข้างเป็นไพ่ที่แห่งการป่าวประกาศการหลุดพ้นนะครับถามว่าเตือนอะไรไพ่ The Judgment ใบนี้ระวังเรื่องของการที่ นินทาว่าร้ายเรื่องของการพูดคุยเรื่องของการติดต่อประสานงานนั่นเองไพ่ The Judgment ใบนี้บอกชาวราศีธนูท่านว่าการติดต่อประสานงานอยากให้คุณทำด้วยใจอยากให้คุณเหมือนกับเวลาตั้งใจทำอะไรหรือการคุยกับใครเนี่ยอยากให้คุณเหมือนกับค่อยๆคุยค่อยๆรู้จักทำความเข้าใจกันนะครับคุยกันด้วยความรู้สึกดีๆนะครับพยายามเหมือนกับ The Judgment เข้ามาพยายามรักษาคุยกันพยายามติดต่อพูดคุยกันอยู่เสมอกับคนที่เรารักคนที่เราห่วงใยเรื่องการงานก็เช่นกันอยากจะเตือนว่า เป็นปีแห่งการผ่านไปการหลุดพ้นการพัฒนาตัวเองขึ้นไปข้างหน้าการก้าวหน้าแต่เวลาที่คุณขึ้นอยู่บนข้างบนนี้แล้วเนี่ยคุณอย่าลืมนะว่าใครหลายคนเนี่ยเขาช่วยเหลือคุณนะใครหลายคนอยู่เบื้องหลังคุณนะพ่อแม่พี่น้องครอบครัวภรรยาแฟนคนรักเนี่ยถ้าใครก็ตามอยู่เบื้องหลังคุณหรือเพื่อนอยู่ข้างๆคุณเนี่ยพยายามเหมือนกับอย่าลืมตนอย่าลืมตัวนะครับพยายามเตือนแบบนี้นะครับพยายามเหมือนกับทำให้มันดีที่สุดพยายามเหมือนกับปล่อยวางด้วยปีนี้เป็นปีแห่งการที่ปล่อยวางนะครับอย่าไปยึดติดอย่าไปด่าอย่าไปใช้อารมณ์อย่าไปต่อสู้อย่าไปเถียงกันมีแต่เรื่องระวังเรื่องคำพูดนะกันอันนี้ขอเตือนนะครับไพ่ใบต่อมาผมขึ้นมาไพ่9ถ้วยเข้ามาอ้าว ไพ่ใบนี้คือเตือนว่าอะไรเจอคนรักที่ดีแล้วเจอความรักที่ดีแล้วไพ่9ถ้วยหรือ Nine of Cups เข้ามาเป็นภาพของผู้หญิงคนนี้ก็อยากจะบอกเลยนะครับภาพชัดเจนมากระวังท้องก่อนแต่งระวังนะครับผมเข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสตรงนี้แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าไพ่9ถ้วยระวังท้องก่อนแต่งก็คือคบกันปีหนึ่งอย่าเพิ่งท้องนะคบกันผ่านปีนี้ไปก่อนพยายามเตือนว่าถ้าเกิดมีความสุขความรักเนี่ยพยายามเป็นแบบนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดท้องก่อนแต่งเนี่ยมันก็ต้องดูก่อนว่ามันใช่หรือเปล่ามันเป็นเนื้อคู่มันถึงขั้นแต่งงานหรือเปล่าด้วยก็อยากจะเตือนตรงนี้เอาไว้นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆทุกท่านวัยรุ่นน้องๆหนูๆทุกท่านเลยนะครับ มาดูไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีธนูดีกว่าว่าแนะนำว่ายังไงบ้างนะครับไพ่เขียนว่า set your course นะครับผม know where you wish to go ไพ่เป็นว่าถ้าเกิดคุณมีการวางแผนในชีวิตของคุณปีที่ผ่านๆมาแล้วคุณไม่ได้ทำเนี่ยปีนี้คือปีแห่งการเริ่มต้นวางแผนเริ่มต้นทำมันแล้วคุณมีความฝันคุณมีแผนการอะไรเนี่ยนะครับคุณเหมือนกับปีที่แล้วอาจจะเหมือนกับรู้สึกหดหู่รู้สึกเสียใจรู้สึกผิดพลาดรู้สึกล้มรู้สึกพ่ายแพ้ปีนี้คือการถึง set your course นะครับปีนี้ปีการที่เหมือนกับเริ่มต้นใหม่พยายามทำมันใหม่พยายามเริ่มสร้างมันอีกครั้งหนึ่งนะครับทำที่นี่ไม่ดีทำที่อื่นอาจจะดีก็ได้เพราะฉะนั้นไพ่เป็นว่าการโยกย้ายการเปลี่ยนสถานที่การโยกย้ายทำเลการโยกย้ายการงานการโยกย้ายการเงินการโยกย้ายความรักค่อนข้างจะดีขึ้นทีเดียวเพราะฉะนั้นไพ่เป็นว่าอะไรก็ตามถ้าเกิดรู้สึกหดหู่เนี่ยไพ่เขียนว่า The right direction เห็นไหมครับผมสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีสิ่งที่ถูกรอเราอยู่แล้วควรจะดำเนินการไปข้างหน้าควรจะเหมือนกับทำในสิ่งที่ถูกต้องควรจะทำในสิ่งที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นไพ่หมายถึงว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำตอนนี้ให้ดีที่สุดและอนาคตมันก็จะดีที่สุดในตัวของเราเองทำในสิ่งที่ควรนั่นเองนะครับก็ขอบคุณชาวราศีธนูทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีธนูทุกท่านในปี2564ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้แล้วเช่นกันสวัสดีครับ